สวัสดีครับ ถ้าหากคุณอยากจะทำให้ช่อง TikTok ของคุณโตนะครับ เหมือนกับช่องของผมนะครับ ช่องออนไลน์กับคุณ ออนไลน์ with คุณนะครับ มีคนติดตามนะครับ ไม่ถึง 4 เดือนผู้ติดตาม 85,000 คนแล้วนะครับ ถ้าหากคุณจะทำให้ช่องคุณโต คุณต้องมีเทคนิคเหล่านี้ และผมจะมาบอกกันในคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ ก่อนไปชมนะครับ ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เพราะอยากจะมี TikTok ทำช่องให้โตใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคต่างๆให้คุณฟังเองครับ โดยใช้ระยะเวลานะครับไม่ถึง 4 เดือน ให้มีผู้ติดตาม 85,000 คนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เทคนิคแรกนะครับที่ผมใช้นั่นก็คือในเรื่องของการเล่นตามกระแสครับ เล่นตามกระแสคืออะไร เล่นตามกระแสนะครับไม่ใช่แค่ว่าเราไปร้องไปเต้นตามกระแสครับ แต่เราจะต้องนำกระแสเหล่านั้นนะครับมาบิดในมุมมองของตัวเราเองครับ อย่างเช่นถ้าหากมันมีเอฟเฟกต์ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่นะครับ หรือว่าเพลงนะครับที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่นะครับ คุณนะครับไม่ควรที่จะไปร้องไปเต้นไปเล่นตามกระแสอย่างคนอื่นๆเขา เพราะว่านี่คือการแข่งขันแบบ Red Ocean ครับ หลายๆคนก็ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากคุณทำเหมือนกับคนอื่นครับ คุณก็จะโดนปัดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นทำยังไงให้คุณมีความแตกต่าง เพิ่มความเป็นตัวตนของคุณลงไปครับ เพิ่มความคิดที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ลงไป แล้วบิดครับในมุมมองที่เป็นของตัวคุณเอง อย่างตัวผมเองใช่ไหมครับ ผมให้ความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ผมก็จะนำเอฟเฟกต์หรือว่าเพลงนะครับ มาใช้เสริมในการสอนของผมให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับคือวิธีการที่เราเล่นกับกระแสนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคที่2ครับคือการเล่นกับกระแสสังคมครับ คุณต้องลองไปดูซิว่ามันมีกระแสสังคมอะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนนี้ ซึ่งถ้าหากคุณนำกระแสสังคมที่เกิดขึ้นจริงนะครับมาเล่นได้ใน TikTok ในมุมมองที่มีความคิดสร้างสรรค์คนใน TikTok เองนะครับเขาจะชอบคอนเทนต์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ ดังนั้นลองไปสำรวจครับว่ามีกระแสอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ลองไปนั่งดูข่าวก็ได้ครับ ดูซิว่ามันมีข่าวหรือมีกระแสอะไรบ้างที่คุณสามารถนำมาบิดนำมาใช้นะครับใน TikTok สร้างเป็นคอนเทนต์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และอย่าลืมนะครับเอาคอนเทนต์ที่มีแต่ทางบวกมาเล่นดีกว่านะครับ ถ้าหากคุณเล่นในคอนเทนต์ที่มีทางลบเนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผลย้อนแย้งให้กับภาพลักษณ์ของคุณนั่นเองนะครับ ผมจะแนะนำพยายามนะครับสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นบวกจะดีกว่านะครับใน TikTok ลองไปดูครับว่ากระแสอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วนำมาใช้ครับ เทคนิคที่3นะครับนั่นก็คือการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์และตอบโจทย์คนฟังครับ ฟังดีๆนะครับ คนที่เขามาฟังคุณนะเขาต้องการได้รับประโยชน์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจากตัวคุณครับ ดังนั้นนะครับคอนเทนต์ของคุณต้องตอบโจทย์อะไรบางอย่างสำหรับเขาครับ ถ้าคุณเป็นสายการให้ความรู้ ลองดูซิว่าความรู้ของคุณสามารถแก้ไขปัญหา และให้ประโยชน์กับคนที่มาฟังได้หรือไม่ แต่ถ้าหากคุณเป็นสาย entertainment ลองดูซิว่าคอนเทนต์ของคุณเนี่ยทำให้เขาสนุกทำให้เขาตลกทำให้เขามีความสุขหลังจากที่ดูคุณได้หรือเปล่านะครับพอคุณแก้ปัญหาให้พวกเขาได้แล้วครับ ตรงนี้นี่แหละจะทำให้เขากลับมาเป็นผู้ติดตามช่องของคุณ และมากไปกว่านั้นนะครับเขาอาจจะไปติดตามไลฟ์ของคุณและส่งของขวัญให้คุณได้ด้วยครับ เทคนิคที่4นะครับที่ผมใช้นั่นก็คือในเรื่องของการไลฟ์ครับ ทุกคนต้องรู้ไว้เลยนะครับว่าตอนนี้ TikTok กำลังผลักดันฟีเจอร์ไลฟ์มากๆเลยนะครับ ถ้าหากคุณยังไม่ได้ไลฟ์นะครับคุณต้องออกมาไลฟ์แล้ว ซึ่งการไลฟ์นะครับใน TikTok จะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนอย่างต่ำนะครับ เมื่อมีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วนะครับให้ออกมาไลฟ์ครับทำไลฟ์ให้สนุกสนานทำไลฟ์ให้มีประโยชน์นะครับ แล้วหลังจากนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคนก็จะมานั่งฟังคุณนะครับ แล้วโอกาสคืออะไร โอกาสก็คือคุณจะได้รับนะครับของขวัญจากแฟนๆของคุณ นอกจากนั้นนะครับ TikTok นะครับจะเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอเก่าๆของคุณนะครับ ให้คนเข้าไปชมครับทำให้โอกาสในการเติบโตของช่องเนี่ยมีสูงมากขึ้นนั่นเองครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่ไลฟ์นะ กรุณาไปไลฟ์เถอะเพราะมันมีประโยชน์มากมายจริงๆครับ เทคนิคที่5นะครับที่ผมใช้นั่นก็คือการตอบคอมเมนต์ครับ การตอบคอมเมนต์ทำไมผมถึงมองว่าสำคัญ การตอบคอมเมนต์ในที่นี้ไม่ใช่การพิมพ์นะครับ แต่เป็นการตอบโดยการใช้วิดีโอตอบครับ เพราะว่าการใช้วิดีโอตอบนะครับ มันจะทำให้วิดีโอของคุณเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนได้มากยิ่งขึ้นทำไม เพราะว่าคอนเทนต์ในการตอบนั่นเองนะครับ มันตอบโจทย์คนถามครับ มี1คนกล้ามาถามคุณ นั่นหมายความว่ายังมีอีกหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนครับ ที่ไม่กล้านะครับเข้ามาถาม ดังนั้นเมื่อคำถามนี้สามารถแก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้ มันก็มีโอกาสที่จะกระจายครับไปยังกลุ่มคนใหญ่กว่านี้ครับ ดังนั้นการตอบคอมเมนต์ด้วยวิดีโอนะครับเป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้อย่างประจำอย่างสม่ำเสมอครับ และอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปใช้ดูนะครับ เชื่อว่ามันน่าจะสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงกว่าปกติให้คุณได้อย่างแน่นอนครับเทคนิคที่ 6 แล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการใส่แฮชแท็กครับแฮชแท็กยังมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแฮชแท็กเนี่ยจะเป็นเครื่องมือครับที่จะช่วยนำส่งครับคลิปของคุณไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องกับคลิปวิดีโอครับ ดังนั้นแฮชแท็กจะต้องใส่แฮชแท็กที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับวิดีโอของคุณครับฟังดีๆนะ อย่างเช่นถ้าหากคุณทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการสอนโยคะครับ ดังนั้นแฮชแท็กของคุณจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรแฮชแท็กโยคะแฮชแท็กสุขภาพแฮชแท็กเล่นโยคะแฮชแท็กครูสอนโยคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะนำส่งครับคนที่มีความสนใจในเรื่องของโยคะครับ และเมื่อคนเหล่านั้นนะครับได้รับคอนเทนต์ของคุณได้เห็นคอนเทนต์ของคุณ เขามีโอกาสที่มากกว่าที่จะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามนั่นเองครับและเทคนิคสุดท้ายนะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการปรับแก้โปรไฟล์ของคุณให้ชัดเจนครับ หลายๆคนตกม้าตายนะครับ เพราะว่าใช้ ประวัติย่อที่ไม่ชัดเจน คุณต้องมีการแก้ไขประวัติย่อให้มันชัดเจนนะครับว่าคุณมาทำอะไรใน TikTok ครับ รวมถึงชื่อช่องและชื่อ username ด้วยนะครับ กรุณาไปปรับแก้ให้มันมีความชัดเจนครับ และเมื่อโปรไฟล์ของคุณนะครับมีความชัดเจนนะครับ มันจะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ และทำให้คนจำตัวคุณได้ และเมื่อคนจำตัวคุณได้ครับ เขามีโอกาสที่จะกดติดตามนั่นเองครับ และนั่นแหละครับก็คือ 7 เทคนิคนะครับที่ผมนำมาฝากกัน ถ้าหากคุณอยากทำให้ช่องของคุณนะครับโตใน TikTok อย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนของผมโตภายในไม่ถึง 4 เดือนนะครับ มีผู้ติดตามเกือบจะ 85,000 คนแล้วครับ และตอนนี้นะครับผมมีคอร์สออนไลน์ครับ เป็นคอร์สสอนการทำ TikTok ให้ปังครับ รวมถึงการทำคอนเทนต์แนวไหนที่จะตอบโจทย์คนฟังครับ ถ้าคุณสนใจอย่างจริงจังกับการเล่นใน TikTok นะครับ ตอนนี้นะครับคอร์สของผมนะครับมีส่วนลดอยู่ครับ ซึ่งลดจากราคาหลักพันเหลือราคาหลักร้อยอยู่ที่ 790 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ ลงไปที่ใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับ แล้วกดที่ลิงก์ครับ แล้วทักไลน์ผมมาครับ แล้วบอกว่ามาจากช่อง YouTube อยากเรียนคอร์ส Boss Talk ครับ คอร์สออนไลน์ คอร์สทำ TikTok ในคอร์สนี้นะครับ ผมจะมาสอนคุณครับในการสร้างตัวตนใน TikTok ทำยังไงให้คุณมีภาพที่ชัดเจนใน TikTok รวมถึงการทำคอนเทนต์ที่ตรงโจทย์ ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากฟังนะครับ โปรพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ อย่าช้าครับ ลงไปที่ลิงก์แล้วกดทักมาเลยตอนนี้นะครับ และผมเชื่อว่าช่องของคุณมีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ได้มากมายในอนาคตครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ และกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ มาแชร์ให้กับคุณอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ